นี่ครับ แล้วแล่นรถไปพูนนะครับ แล่นแบบ จวดๆได้เลยนะครับของเฮา กระบอกไม้คอนโทรลไม้ทุกอย่างนะครับ ไป แยกระบบให้นะครับ ครับสูงนะครับสูง ครับบรรยากาศนะครับหลังจาก เดินทางไปติดอยู่นะครับรอบวังหันอยู่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์นะครับรอบนี้ลงมา แถวนี่แหละครับเขาหินซ้อนนะครับ3คันนะครับด้วยแล้วก็ ไอ้ กบินบุรี แล้วก็ท่าตะเกียบฉางเซานะครับโดย3คันนะครับ บ่ได้เซาจักเที่ยดอกพี่น้อง นี่แหละให้มันเร็วนะครับแล้วก็ให้พี่น้องเฮาทันใช้งานนะครับ3คันเต็มรถตู้คือเก่าแล้วครับอาญะอีกแล้วนะครับ3คัน งานก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับบ่ได้เว้าเล่นนะครับเว้าอีหลีนะครับ <laughs> ถ้าผู้ใดอยากได้นะครับต้อง ฟ้าวสั่งเด้อครับเด้อเพราะว่านี่ ช่วงใกล้สิเข้าเทศกาลนะครับพี่น้องเฮาก็สิถอนมันถอนหยัง มันเดือน4นะครับ มันก็สิหลาย ขึ้นเรื่อยๆอีกนะครับเฮาต้อง ลงคิวหรือจองล่วงหน้าเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าสิ อยากได้ มือสองมือแล้วได้มันบ่ได้นะครับ ก็คือต้องสั่งล่วงหน้าอันนี้เพิ่นก็สั่งมาเป็นเดือนแล้วนะครับนี่ เฮาก็ไล่ นัดลูกค้านะครับเดือนนั้นเดือนนี้นะครับวันที่เท่านั้นเท่านี้ สิหรือว่าสิก่อน นะครับก่อนส่งงานก่อนกำหนดก็มีหลังกำหนดก็บ่คาดว่าบ่โดนนะครับ มันก็ตามนี่ครับ ระยะทางตามนี่แหละ มันไกลนะครับ นี่ก็ลงมานะครับก็ ส่งงานก็วันที่15พอดีนะครับ พอดีแล้วมื้อนี้ นี่ก็เป็น50แรงนะครับอยู่เขาหินซ้อนนะครับ ติดหลายคันแล้วพี่น้องเพิ่นเห็นนะครับ เห็นตัวอย่างกันอยู่นำหมู่บ้านเพิ่นก็สั่งเฮามานะครับ นี่แหละ ออกจากนี้ก็จักสิไปอิซากิแล้วครับ อิซากิกบินบุรีไกลไหมลุงชินจากนี้ไป กบินบุรีฮะ
ก็เป็นไกลอยู่
ประมาณ100 โลไหม
ประมาณนั้น
โอ้100 โลไป ท่าตะเกียบก่อนก็ได้
ไม่ใช่ถ้าเกียรติ
ไปท่าตะเกียบก่อนอันนี้มา3คันนะครับเด้อนี่ อิซากิฟอร์ด คูโบต้า50แรงนะครับตัวนี้ผ้าพื้นสั่งมา10ผืนนะครับตัวนี้เด้อ อันนี้เป็นแยกระบบนะครับอิซากิก็แยกระบบนะครับฟอร์ดบ่แยกนะครับ เดี๋ยวค่อยจะเบิ่งกันเด้อครับเด้อ เป็นไงเบา งานแรกนี่งานแรกนะครับ
เขาไม่แดงไหม
อ๋อ นะครับ ฝนตกพอดีนะครับเด้อมันหน่อยคือสิงามบักคักแหละครับบัดทีนี้ ฝนตกพอดีนะครับระหว่างเราเดินทางมากับฝนตก นะครับ นี่เช้า ก็มาจอดอยู่น้ำนะครับบ้านลูกค้าแล้วก็ ตื่นขึ้นก็สิได้เฮ็ดเลยนะครับ ทุกงานแหละครับแต่ผมไปนะครับ โอเคพี่น้องค่อยติดตามกันเบิ่งนะครับประมาณชั่วโมงน้อยๆนะครับก็เรียบร้อยดีนะครับเด้อ นะครับ เป็น L5018 แยกระบบนะครับสวยงามนะครับ งามอีหลีครับพี่น้องเบิ่งเอารถ แล้วก็จะเอาไปลองอยู่ป่ามันพร้อมนะครับ พอดีเพิ่นกำลังถอนมันกำลังเอาผ้าไปฟันใส่อัน ไอ้หัวมันนะครับ ผ้าเขาก็มีนะครับเด้อผืนหนึ่งกะเมตร50คูณเมตร70ผืนละ250 บาทนะครับ สองชั้นนะครับเป็นผ้าหนานะครับเด้อเป็นผ้าบาง คาดกากบาทให้พร้อมนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ่งนะครับเวลาเพิ่นเทนะครับเด้อ นะครับ ไปเลยไปเลยออกหน้าเลย โอ้สิร้องดิ ครับเลยรถบักเหลือๆไปเลยนะครับแต่รถคันไหนเป็นรถแกนี่ รถคันนี้บ่ เดี๋ยวออกไปด้วยเลยจะได้เท นะครับ นะครับ แยกระบบนะครับผม control ใกล้มือดีนะครับตัวดึงกับใกล้มือดีนะครับ เวลาเขาดึงจังสิบ่เหนื่อยนะครับเด้อตัวนี้นะครับ นี่แหละครับสวยงาม เดี๋ยววิ่งออกไปที่นู่นเลยนะ วิ่งออกไปป่ามันเลย ไปข้างซาเล้งไปนั่นเลย เดี๋ยวเราจะไปลองที่อู่เอ้ยที่อู่ว่าท่านที่ป่ามันเลยนะครับ ไป ผู้ใดล่ะไปทางไหนป่ามันน่ะ นะครับแล้วก็ที่ไปติดฟอร์ดยุทธาตะเกียบต่อเลยนะครับ ขวามือเลยติดถนนเลย เดี๋ยวแวะ ซื้อเบียร์ให้2 ขวด ถอนเบียร์น้ำด้วย <laughs> ถอนเบียร์พร้อม <laughs> เมื่อยพี่น้อง ฝนลงนะครับ
เอาผ่าได้ไหมครับผ่าที่หลัง
ลุงชินขับรถ ไปนะครับพี่น้องไปป่ามันด้วยครับ เดี๋ยวรถหกล้อก็จะไปตามตูดนะครับไปครับพี่น้องไปเบิ่งกันกำลังฟันมันเลี้ยวเขา นี่ละลุงชินเลี้ยวเขาไปนี่ละ นะครับเลี้ยวเขานี่เลยนะครับ มาทดลองนะครับเดี๋ยวมาทดลองคราวหนึ่งนะครับ ทดสอบนะครับ ลงมาลงมาฟันมันซอยกัน โอ้ยตาย เงืดไหล พุ่น กินน้ำก็รอโพดนะ เฮ้ย หิวน้ำแต่เช้า <laughs>
กินน้ำไรสด
เงืดไหลว่ะพุ่นนะ มือวางอันดับใด แม่รถเราผูเบิดแล้วพี่น้องเด้อ สนิมกินนะครับเบิ่ง แม่มนี่ มันสิบ่ผูออกซะบ่นี่ คูเบิดแล้วพี่น้องเบิ่ง ลุงชิน ทำไงดีถ้าหัวมันออกนี่ ฮะ ไม่ซ่อมให้ลูกค้าเลย นี่ครับหัวมันเรา เนี่ยดี ฝนตกพอดีนะครับ นี่สวยหรูเลยนะครับ เปิดปลาบ่หน่อยๆเด้นะ หัวดกพร้อมนะครับ หัวมัน หัวมันนะครับ ฝนตกใส่พอดีเลย อ๋อ บ่ได้ไถเอาตัวนี้ แม่นบ่ ถอนเอาเลยแม่นบ่นี่ เอาคือบ่ไถเอา ฮะ โอ้ย ไถตัวง่ายกว่าแบบนี้นะ บ่เสียดอก ขึ้นอยู่กับคนไถพุ้น กับการปรับผานพุ้น ของบ่ผมบ่มีเสีย เนี่ยดินจังซี่มัน โอ้ย ขึ้นลุดๆๆ แฮ่งฝนตกดีจังซี่ ฮะ โอ้ มีแมคโครพร้อมตินั่น โอ้ เพิ่นทุนหลายเด้ ซื้อแมคโครพุ้นน่ะ เพิ่นจับแมคโครอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เนี่ยรถเฮาก็ได้ โอ้ย ปานนี้มันหน่อยเด้นะ ปาด บ่ไถเอาเสยว่ะ เป็นตาไถดีๆ ซะเจ็ด ถอนเอาเสยว่ะ เพิ่นเอารถแมคโครขุดเอาเด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นผู้ละคันเลยว่ะ แมคโครแหม ถ้าไถนี่มันสิขึ้นลืดๆๆๆ อย่างดีเด่นนะ พันธุ์อีหยังบุนี่ พันธุ์อีหยังบุสุจิน ลำมันตรงดีๆ ระยองบ่ พี่น้อง หัวมันเพิ่นหลายอยู่นะครับ อันนี้ก็รถเฮา <laughs> กำลังสิมาทดลอง จักสองกองก็พอแล้วครับพี่น้อง ผมสิไปต่อ ท่าตะเกียบต่อนะครับ สิลองยก ก่อเลย ลุงชิน ก่อเลย ก่อในท่าใดก็ได้พี่น้อง ว่าแต่เฮาหูมันถึง นั่นละ ถอย ถอย แล้วก็ค่อยๆ ตูดไปหากองที่สองนะครับ ตูดไป โอ้ย มันลงผิดเนาะ ขี้ตม เอา วางลง นี่ครับ ตูดไปหากองที่สองนะครับ แล้วก็กอข้างหน้าอีก คือเก่า แล้วก็ยกขึ้นนะครับ เขาก็จะได้กอแบบสองผืนง่ายๆ นะครับ ถอยก่อนเด้อ แล้วแล่นรถไปพู้นนะครับ แล่นแบบจวดๆ ได้เลยนะครับของเฮา แหม รถเราโคเบิดแล้วเนาะ งาไม้งาไม้สายไฟเอ้ย สายไฟ นี่หยังวะ ลูกน้องไหมมันเบอร์ป่ะพี่น้อง เอาละพี่น้องมาที่ไปเบิ่งคันที่2ต่อเลยนะครับเดินทางนะครับเด้อเข้าป่าละเมาะนะครับไปใส่บุไปนะครับพี่น้องมาคันที่2คันติดฟอร์ดนะครับเด้อ
อันนี้
ป่ายาง
สูบไปใช่ผมไหมวะ
โอ้ยมัน บ่แม่นทะลุจันทบุรีบ่นี่ เบิ่งครับ ไปฮอดทุกหม่องอีหลีครับเฮานี่ บ่ว่าแต่ ขึ้นเขา เข้าป่ายาง โอ้ไปทุกหม่องอีหลีพูนครับไปแล้วพูน มันเลี้ยวได้บ่คุณชินเอาดีๆนะ นี่มันคือสิอบอุ่นแท้เนาะบรรยากาศบัดนี้ พูนนะครับ แม่ติดตั้งในป่ายางแล้ว
ติดตั้งเสร็จคืนนี้ก็นอนสวนยางเหรอ
ว้ายนอนนี่แหละเนาะ
กางเต็นท์เลยใช่ไหม
ว้ายหาไก่ป่าต่อเฮา หาไก่ป่า นะครับร่มรื่นขนาดนะครับผมเฮ็ดไปพร้อมนอนเว้นไปนำนะครับ นี่สุดยอดนะครับ แต่ว่าลูกน้องนอนบ่ได้เด้ แม่นบ่สุเจน
บ่ละ
เออ <laughs> นี่ครับ บ่ติดเสร็จก็สิพาหาอันลักยางจักถุงสองถุงนี่นะ หาลักยาง โอ
อ้าวฝน้ตกแห้งหนัก
ครับประมาณนั้น
อึ้งออกได้หมดขึ้น
เมื่อคืนได้ยินฮ้องอยู่ นี่
หาผมได้ไปเลย
ลุงชิ้นน้ำไหลเลย น้ำไหลย้อนว่าท่อประปาแตกเนาะ
เดี๋ยวให้มันฝนตกดิ
บ่หลิว
โอ้ยแต่พออึ้งออก
<laughs> เงินไหลนี่ครับมาฮอดแล้วเด้อครับ พี่น้องเกษตรกรเฮาครับที่อยู่เลิกปานใดเฮาก็มาหา
อันนี้เกษตรศาสตร์ปะนี่
มาพ้อมาหามาติดตั้งให้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ
นี่เนาะเกษตรศาสตร์ได้จริงๆนะ
บ่หลิวต้นมันตัวนั้น
เกษตรมันนะ
เกษตรศาสตร์นั่นแหละ
นี่นะนี่เด้
โอเคนะครับพี่น้องมาฮอดแล้วนะครับที่2นะครับเป็นฟอร์ดนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ <coughs> เพลงใด คือบ่ รถเก๋ากึกนะครับรุ่นระบายสีแล้วระบายอีกนะครับรุ่นนี้ จนปื้อแต่ว่าจักสั้นแล้วบ่นี่นะสีรถแล้วนะเบิ่ง <laughs> โอ้แน่นๆเลยว่ะ สุเชิญ เน้นๆเลยเด้อนี่
แน่นเปี้ยเลย
เออ นี่ครับฟอร์ด กระบอก VM กระบอกใหม่ คอนโทรลใหม่ว่าซั่นแล้วว่ะ
DM ไหนก็ต่อซองระบบให้แบบไหน
ยังไม่ต่อ ครับเดี๋ยวเขาจะมาเบิ่งกันนะครับเด้ออันนี้ไทยพี่น้องมาเบิ่งฟอร์ดนะครับ อยู่ที่ท่าตะเกียบทางเซาเด้อครับเด้อ แล้วเราก็จะไปกระบินนะครับไปติดอีสกี50แรงกันต่อแยกระบบนะครับ อยู่ที่กบินบุรีนะครับปราจีนนะครับผมสำหรับฟอร์ดนะครับเด้อฟอร์ดรุ่นเก่านะครับประมาณ40ปีอันนี้เป็นชุดแยกระบบนะครับออกมาเลยสายไฟ อันนี้แยกระบบนะครับเด้อตัวนี้นะครับใบดันด้วยใบดัน แยกระบบให้ลูกค้านะครับตัวนี้ฟอร์ดกระบอกไม้ control ไม้เพื่อทุกอย่างนะครับ ไป แยกระบบให้นะครับ ครับสูงนะครับสูง ใบดันให้ใบดันให้พี่น้องเขาเบิ่งน้ำ อันนี้ใบดันก็ยังปกตินะครับเด้อ กระบอก control ไม้เพื่อทุกอย่างนะครับ ดันดินได้พร้อมนะครับตัวนี้ ดันดินได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะครับฟอร์ดแยกระบบนะครับเด้อ ตัวนี้นะครับ สวยๆไปเลยนะครับ โอเคโอเคสูงแล้วสูงแล้ว พอแล้ว <laughs> เอาละบัดนี้จะได้กลับบ้าน ไปติด อีสกีต่ออีกบัดนี้ คำพอดีกว่าสิฮอดบ้านมืดตึ๊บ <laughs> นี่ครับสวยงามนะครับเด้อเหมือนเดิมทุกอย่าง นี่นะครับ เขาก็เฮ็ดให้งามนะครับแยกระบบพร้อม กระบอก control ไม้ไว้ทุกอย่างนะครับ โอ้โหสูงปอดสูงนะครับเดี๋ยวจะพามาเบิ่ง มันเลยแหละนี่ครับแยกระบบไม้เบิดนะครับเด้อนี่กระบอก control ไม้เบิดทุกอย่างนะครับ นี่ก็ control ตัวดึงนะครับอยู่เลาะกันนี่แหละครับ ดึงทำนี้ก็ได้แล้วนะครับ
อ๋อดึงได้สองตัวเลย
อันนี้ก็ระบบแยกระบบนะครับ นี่เป็น control ไม้นะครับเด้อตัวนี้
ขึ้นตัวเดียวกันเหรอ
ครับ ขึ้นลงตัวนี้แหละ
อ๋อ
control ตัวดึงนะครับตัวดึง แยกกระบอกใบดันก็ปกตินะครับใบดันกับใส่ได้คือเอา นี่แหละ
และไอ้ตัวสูงนี่เกี่ยวกับอะไรนักอ่ะ
ตัวไหน
ตัวเนี่ยนะ
ตัวเนี้ยตัวดึงปลดไง ปลดมันยังไง
อ๋อเข้าใจ
เราหิ้วขึ้นไปเราก็ปลดตั้มเลย
เราป
ตัวนี้ก็เป็นตัวยก
ลดให้มันเทลงนะ
ใช่ครับนั่นแหละ โอเคนะครับเดี๋ยวไปพ้อกันอยู่กบินบุรีต่อขั้นที่3ประมาณ5 โมงเอ้ย4 โมงครึ่งนะครับ4 โมงแลงนะครับ ก็เป็นอิสกิ45แรงนะครับตัวนี้นะครับอันนี้เพิ่นก็แยกระบบนะครับ กะบ่หันก็แยกระบบแต่ละไฟอยู่ทั้งหลายๆเดี๋ยวถอยใกล้ๆไฟก็ได้หรอกพี่เอาทั้งพี่ก็ได้ นี่ครับอิซากิ45แรงนะครับแยกระบบแม่มยังจวดนะครับ ไปอีกเลยไปอีกเลย โอเคเอาไว้สั้นละ แยกระบบด้วยครับเรื่องว่าหันกับเฮดฟอร์ด ก็แยกระบบไม่เพิ่นว่าหันเนี่ยนะครับ
ไม่เห็นว่ามันต่อไหม
ต่อมาอันบ่ปลักมันอยู่ไส ครับ แยกระบบแยก control ใหม่ทุกอย่างนะครับเด้อตัวนี้นะครับ สวยงามแข็งแรงนะครับ <coughs> นะครับ บ้านยังขึ้นนานนี่นะ
บ้านหนองตะมันครับ
บ้านยังเกาะ
หนองตะมัน
บ้านหนองตามัน
ครับ เจ้าผมมันไทยขั้นไหนกันหนองเจ้าเนี่ย
ของอันนี้เลยไปหน่อยหนึ่งของฟอร์ดแต่ละ โอ้สวัสดีครับโอ้ ไปไหน แล้วเบิดไปมัน ยังเลย
ฝนตก
มันมาติดอยู่นี่ฟอร์ดบางจากเดือนเฮ้ย ต้นกระท่อมครับ บอดีไปซื้อวังหันนี่อยู่บ้านลุง พอดีอันไปพ่อกระท่อมก็เลยอัน โอ้ต้นละหลายบาทอยู่ครับ ครับเพราะว่าเสียไปปลูกอยู่นานะ100 ต้น จะปลูกเกษตรผสมผสานนั่นแหละ อันนี้ก็ อิซากิแยกระบบ บางหันก็ติดฟอร์ดมาแยกระบบให้เพิ่น เสร็จมาบางหันนี่ มันไกลเนาะ กระท่อมนะครับใครอยากซื้อนะครับซื้อหาได้เลยระวังต้นมันพังเด้อ นี่นะครับ
ส่งถึงที่
ส่งถึงที่นะครับ นี่ครับราคากันเองนะครับ
ครับน้ำท่อมประกาศมาแล้ว
ต้นละบ่กี่ร้อยหรอกครับใส่ เอามาไอ้แม่น้ำใส่น้ำท่อมเป็นไง โอ้นี่ที่น้ำท่อมเขาผสมไปนี่บอกเอาไว้ก่อน
ผสมบ้างดีแล้ว
บอกเดี๋ยวเอาไว้ก่อนน้ำท่อม <laughs> เอาไป กินเลยน้ำท่อม นะครับเดี๋ยวเขาติดตามเบิ่งนะครับเรียบร้อยนะครับแล้วอิซากินะครับ54แรงนะครับ อิซากิเขา แล้วประมาณ6 โมงน้อยๆนะครับ สูงนะครับสูง คันที่3นะครับ อันนี้ก็อิซากิเขาก็แยกระบบนะครับเด้อตัวนี้ โอ้สะท้อนแสงดีเว้ย เข้าท่าวะ ยกสูงนะครับยกสูงอีหลีนะครับเด้อ เอาไปเทียบกับตัวรถพุ่นนะครับเราจึงได้รู้ว่ามันสูงอีหลีนะครับ เลยรถบักหลายเลยล่ะครับ อิซากิ54แรงกันบ่ครับไอ้นี่โอ้นี่เด้
4
54แรงนะครับนี่554แรงนะครับ <laughs> อิซากิกระบอกใหญ่ แยกระบบให้เรียบร้อยนะครับว่าหันก็แยกฟอร์ดมาได้ครับเด้อฟอร์ดแยกระบบมานะครับ ตัวนี้ เรียบร้อยดีนะครับ นี่ กำลังใส่เบาะ <laughs> นะครับ ติดให้พี่น้องเฮาได้เบิดแล้วครับพี่น้อง ติดฮอดหน้าบ้านกักนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อ สวยงามนะครับ แต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้ก็ต้องสั่งแต่เนิ่นๆนี่นะครับเด้อ อย่าไปเขี่ยวช่าง ช่างก็เดินทางเมื่อยเมื่อย ตัวสิไปฮอดแต่ละหม่องแต่ละบ่อน มีแต่หม่องไกลๆนะครับ ล่าสุด มื้อเช้าอุบลราชธานีนะครับ ไปติดมื้อบ่ทันได้ข้ามคืนอยู่ โทรกลับมาสั่งอีกเหรอ เห็นไปใช้งานมื้อเดียวเท่านั้นแหละครับ เพิ่นโทรกลับมาสั่งอีกแล้ว เจ้าเพื่อนบ้านเพิ่นไปเห็นนะครับ ก็เลยสั่งทีมงานเฮาอีกละ ก็ต้องขึ้นไปอุบลศรีเมืองใหม่อีกละครับ นะครับ เมื่อย กลับไปนี่ก็สิไปสตึกต่อ แล้วก็ปักธงชัยต่ออีกนะครับ นี่ล่ะ บ่บังตานะครับผม เป็นเหล็กรางน้ำ หัวอัจฉริยะก็มีอยู่ 8 จุดนะครับ เหลี่ยมๆ อะไรเห็นบ่ เขาใส่ให้นะครับ โอเค พี่น้อง มื้ออื่นไปพ้อกันอยู่สตึกต่อเลยนะครับ